สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เราอยู่ใน game ซึบาสะ Dream Team นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ครับมีข่าวเข้ามาใหม่ครับ ก็เป็นแคมเปญใหม่นะฮะ แคมเปญก่อนการอัปเดตใหญ่ครับ ก็อย่างที่รู้นะฮะ ว่าเกมนี้ครับใกล้จะมีการอัปเดตใหญ่เข้ามาทุกทีครับ เป็นระบบเกมต่างๆนะที่จะเข้ามาครับ และมันมีตู้ gacha เข้ามาใหม่ด้วยครับ ข่าวตู้ gacha ใหม่ฮะ คือมึงจะออกตู้อะไรนักหนาวะ คือมันออกตู้เยอะมากๆครับ สำหรับคนที่เล่นใหม่แล้วแบบตัวยังไม่ครบเนี่ย โอ้โห หาดีมบอลกันแทบไม่ทันนะครับ ไอผมเนี่ยมันมันมันทีมค่อนข้างลงตัวแล้วมันก็พอพอเว้นระยะได้เนาะ ตู้มาก็ข้ามๆได้บางตู้ครับ แต่ ถ้าคนที่เล่นใหม่เนี่ยบางทีเห็นแล้วมันก็อยากได้นะฮะ แม่งกะสูบเงินกันเต็มที่เลยฮะ แต่ว่า แคมเปญนี้นะฮะ มันมีตู้ฟรีด้วยครับ ตู้ฟรีนะฮะ ของฟรีดีที่สุดนะครับ และแน่นอนครับ login bonus อันนี้ผมไม่ต้องดูเลยนะ ผมยังไม่ทันไม่ทันเข้าไปดูเลย แต่มันต้องมี login bonus อยู่แล้วครับ อ่า มาดูกันเรื่องสั้นๆก่อนนะ นี่ครับ ตู้เข้ามาวันที่ สิบเอ็ด นะครับ โอ้โห แนวรบสโมสรครับ <laughs> แนวรบสโมสรยุโรป ถามหน่อยเหอะ ใครแม่งหายีมบอลทันวะ ถ้าคนแล้วกดทุกตู้เนี่ย โอ้โห ออกตู้กัน อืม เยอะแยะมากมายครับ ชิบหายวายวอดหมด ตู้นี้ครับ เป็น เจ็ด สเต็ปนะฮะ สองตัวหน้าตู้ตัวใหม่ครับ มี Hidden Ability นะครับ ความสามารถแฝงนั่นเองฮะ ก็คือลิวาลกับ santana ขับสโมสรครับ ลิวาลอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วนะว่าเป็น barcelona ครับ ส่วน santana เนี่ย บางคนไม่รู้นะฮะ santana เป็นบาเลนเซียนะครับ มาวันที่ สิบเอ็ด นะครับ ออกขัดจากตู้โอไวรันครับ แค่ สาม วันเท่านั้นฮะ บ่ายสองครับ วันที่ สิบเอ็ด <coughs> ต่อมาครับ คือคำท้าทายถึงผู้เข้ารอบสุดท้าย ดีม ดีมแชมเปี้ยนชิพนะฮะ เอ๊ะ ผมจำไม่ได้ว่าไอ้ ไอ้แมตช์เนี่ยเราต้องเล่นเองหรือเราต้องเชียร์นะ หรือ หรือยังไงไม่รู้ผมจำไม่ได้แต่รู้สึกว่าเคยมีแล้ว แล้วก็นี่ครับ ถ้วยออนไลน์ครับ บอลถ้วยจะกลับมาอีกครั้งครับ ในวันที่ สิบเอ็ด ครับ และคราวนี้ฮะ สมาชิก ทีม Rising Sun นะฮะ Rising Sun ก็คือตัวครบรอบ สาม ปีพวก michael raphael พวกนี้เนี่ย มันจะได้รับการ boost status ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ใครไม่มีไอ้พวกตัว Rising Sun เยอะๆเนี่ยแม่งตัวแหกแน่นอนฮะ เพราะว่ามันจะบวกพลังให้พวกนี้ทั้งหมดเลยครับ Rising Sun นะฮะ santana ดีมก็ใช่นะครับ มิซากิดีมสีเขียวก็ใช่ฮะ ใช่หมดครับ แต่ genzo ไม่ใช่นะ genzo ล่าสุดเป็นตัวขับสโมสรครับ คือใครใครไม่ทันช่วงสามปีเนี่ยไอ้ถ้วยเนี้ยผมว่าโอ้โห คำคาไปเถอะลงไปให้โดนเขาโดนโดนเขากระทืบ ใครกำลังสร้างทีมอยู่เนาะแบบช่วงขับสโมสรอาจจะไม่พร้อมเล่นนะฮะแต่อาจจะไปแบบเผื่อฟุกได้ครับเผื่อฟุกได้ มาวันที่สิบเอ็ดนะฮะ บอลถ้วยที่ทุกคนต้องการครับ Rising Rising Sun นะฮะ และก็มาดูนี่ครับสำคัญครับแคมเปญก่อนการอัปเดตใหญ่ครับ อัปเดตครั้งใหญ่เขาดาวนะครับนั่นหมายความว่ายังไม่ได้อัปเดตนะแต่ก็ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ตู้นี้ครับมาวันที่สิบเอ็ดนะฮะ พร้อมกับไอ้ตู้ gacha ของ อ่าริวาล santana เมื่อกี้นั่นแหละ ตู้นี้นะฮะ จะการันตีครับทุกครั้งที่กด กด gacha นะฮะหนึ่ง เอส เอส อาร์ ทุกครั้งครับคือการันตีแต่ว่ามันใช้ Dream Ball แบบ pay นะครับ Dream Ball แบบเปย์ครับ คือ Dream Ball ฟรีใช้ไม่ได้นะครับตู้นี้ ต้องเป็น Dream Ball เปย์เท่านั้นครับเรื่องตัวอัปเดตนะเนี่ยผมยังไม่ทราบนะฮะแต่คือมันการันตี เอส เอส อาร์ ทุกวันครับกดได้วันละหนึ่งครั้งนะครับ และนี่ครับอันนี้สำคัญที่สุดเลยฮะ อัปเดตครั้งใหญ่เขาดาวนะครับ ตู้ gacha นี้นะครับเหมือนกับตู้ข้างบนฮะแต่ว่าไม่ได้มีการันตี เอส เอส อาร์ นะฮะ อ่า rate ไม่สามก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ แต่มันฟรีนะครับฟรีวันละหนึ่ง multi ครับ ถ้ามีสิบวันเนาะอันนี้มันกี่วันวะเนี่ยสิบเอ็ด สิบสอง เอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด แปดวัน แปดวันก็แปด แปดสิบแปด multi แปดสิบ เออแปดสิบตัว คือได้หมุนฟรีหมดเลยครับ วันละหนึ่งครั้งนะครับวันละหนึ่ง multi ถ้าใครโชคดีก็อาจจะได้ตัวดีๆนะครับของฟรีดีเสมอฮะ ต่อมาครับ ก็เป็นการแข่งขันนะครับไม่ใช่การแข่งขันดิด่านประจำวันฮะ <laughs> scenario ประจำวันนะครับก็ เล่นชนะก็ได้ของนั่นแหละครับ นี่ครับไม่ต้องดูฮะไม่ต้องดูครับถ้ามีกิจกรรมมามันต้องมี login bonus ครับได้รับ Dream Ball แน่นอนอยู่แล้วครับแล้วก็บอลดำนะฮะ อ่ากิจกรรม login นี่จะนานหน่อยนะถึงวันที่ยี่สิบครับ แล้วก็มี event mission นะครับ event mission ก็อยู่ตรงหน้าจดหมายนะครับหน้ากล่องอ่ะ ด้านขวาสุดครับมันจะอัปเดตเข้ามานะฮะทำตามเงื่อนไขครับก็จะสามารถได้รับของรางวัลได้ครับ เออเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยฮะสำหรับกิจกรรมใหม่ๆครับ แน่นอนว่าของฟรีมันดีอยู่แล้วนะ ส่วนใครจะรัวของเปเนี่ย มันก็ความสามารถส่วนบุคคลนะครับ ความพึงพอใจส่วนบุคคลเนาะว่าจะเติมหรือไม่เติม แต่ ที่ผมจะพูดนะครับวันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องกิจกรรมฮะ เป็นเรื่องตู้ Dream ตู้ Dream Collection ตู้ Dream Fest ครับ ผมเดาเลยนะ อันนี้ผมเดานะฮะ ผมเดาว่าจะเป็นตัวอะไรครับ อย่าอย่าเชื่อผมนะ แต่ผมแค่แบบว่า มันน่าจะเป็นแบบนี้ ตู้ Dream Collection ครับ ผมเดาว่าเป็นเซียวนะฮะ เซียวที่ยังไม่ออกมาในตู้ bayern munich นี่แหละครับ เพราะว่ามันมีท่ามาขายแล้วนะครับ ไม่แน่นะฮะ อาจจะเป็นเซียว bayern munich ก็ได้ครับ ส่วนส่วนเรื่องความสามารถเนี่ยผมผมผมเดามากไม่ได้หรอก แต่ผมรู้ว่าถ้าเป็น ดี ซี อ่ะ บอลอ่ะมันจับยากครับ แต่ว่าบอลแรงนะฮะ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ตามสไตล์ Dream Collection ฮะ พี่เซียวนะฮะ อันนี้ผมเดาไว้ครับว่าเป็นพี่เซียว ส่วน Dream Fest นะครับ ปลายเดือน อันนี้ผมยิงยาวเลยนะ ยิงยาวเลย ยี่สิบ วัน อีก ยี่สิบ วันเนี่ย ผมเดาไว้เลยว่าแม่งเอานาทูเลซามาแน่นอนครับ นาทูเลซาเรียวมาดริดนะครับ แม่งต้องมา Dream Fest แน่นอนครับ มันบิ้วขับสโมสรขนาดนี้ฮะ แล้วก็เว้นเรียวมาดริดไว้เนาะ เว้นนาทูเลซาไว้ครับ และถ้านาทูเลซามานะครับ อาจจะเป็นตัวที่บัดซบยิ่งกว่า santana นะครับ เพราะว่านาทูเลซานะครับ มันเป็นตัวที่เหมือนกับซึบาสะนะฮะ บอลสูงบอลต่ำเนี่ยมันกู๊ดหมดครับ มันยิงบอลกลางอากาศเก่งนะฮะ แล้วมันเป็นตัวละครที่มีท่ายิงคนเดียวที่แรงที่สุดนะครับ ก็คือ ห้าร้อยสิบ ครับ แบบยิงคนเดียวเลยนะ ไม่ต้องใช้กับใครครับ ยิงคนเดียวกูก็แรง ห้าร้อยสิบ เลย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีท่าใหม่ๆออกมาหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นท่ามงท่ายิงพื้นเนี่ยมันแรงหมดเลยฮะ แรงจัดๆนะครับ น่าสนใจฮะ ถ้าเป็นนาทูเลซาเรียวมาดริดเนี่ย ผมว่าได้ทุบคังกัน ทุบคังดิมบอลกันอีกแน่นอน เปิดครับ เปิด ผมชอบนาทูเลซาเนี่ย ผมชอบ ชอบ ชอบมากครับ ตัวแม่งโหดฮะ มัน มันเหมือนกองหน้า มันเหมือนซึบาสะที่เล่นกองหน้าได้อะ มันมีท่ายิงที่แรงอะ มันเล่นลูกกลางอากาศเก่งอะ แต่ซึบาสะมันเล่นได้แค่ เอ เอ็ม เนาะ ออกมากี่เวอร์ชันครับ ก็เป็น เอ เอ็ม แต่นาทูเลซาครับ อย่างที่รู้ครับ กองหน้าไม่ก็กลางรุกครับ ได้หมดนะ วันนี้โหดแน่นอนครับ ถ้าออก ออกเป็น Dream Fest เรียวมาดริดนะ โอ้โห กดยับ กูกดยับ โอ้โห ออกตู้มันเก่งจริงๆนะฮะ ไอ้พวก พวกเคแลบเนี่ยมันรู้ฮะ มันรู้ว่าเราอยากกดอะไร <laughs> เราอยากได้อะไร เฮ้ย โอเคครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะฮะ <coughs> ก่อนจากไปครับ ข่าวเข้ามาแล้ว เดาเรื่องตัวอนาคตก็ผมก็เดาแล้วนะ อย่าลืมนะฮะสำหรับกิจกรรมพวกนี้นะครับ คือเอ่อไม่ต้องห่วงหรอกครับ คือถ้าเราเล่นนะเนาะ สมมุติว่าตอนนี้มันเหลืออีกแปดวันในแรกเนาะกิจกรรมอ่ะมันจะหมดก่อนประมาณสามวันครับ คือตู้อ่ะมันจะไปทีหลังนะฮะ คือมันจะแบบว่า ไม่ใช่ว่ากิจกรรมหมดปุ๊บ ไอ้ที่ให้แลกของเนี่ยจะหายไปเลยนะฮะ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ คือมันปราณีกันบ้างนะครับ แต่ก็อย่าลืมเก็บกันบ้างนะฮะ ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอกฮะ ก็คือเปิดมาโคบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ของสำคัญสำคัญก็จัดเรียบร้อยหมดแล้วฮะ ทั้งแผนทองนะครับ ตัว เอส เอส อาร์ ตัวดีมพอตผมรัวเกลี้ยงแล้วฮะ คุ้มค่าจริงๆครับ ลองดูก็รู้แล้วครับว่าใครจะมา พี่เสียวต้องมาละไม่แน่เบาขาดอาจจะมาก็ได้ ไม่แน่ครับ นี่นาทูเลซานะฮะ มาแน่ครับผมว่านาทูเลซาเรียวมาดริดครับ กดครับ กดครับ แต่ <laughs> กดเท่าไหร่อีกเรื่องหนึ่งนะ โอเคครับ วันนี้ก็จบเรื่องแล้วครับ ไม่ได้มากด gacha นะฮะ เพราะว่าตู้ gacha ยังไม่เข้าครับ อย่างที่รู้แล้วครับว่าโอไวรันผมไม่เอานะฮะ <laughs> ไม่กดครับ ไม่กด ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะฮะ ขอให้ดวงดีกันทุกคนครับ สวัสดีครับ